สวัสดีครับ สวัสดีรอบที่สองนะครับ เดี๋ยววันนี้ เเราจะมาต่อกันอีก สี่ คู่ที่เหลือนะครับ ก็จะมี เอ็น ยู นะครับ อี เอ็น จี เอ็น แล้วก็ จี บี พี JPY นะครับ เดี๋ยวเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาก็เดี๋ยวเราไปดูที่กราฟกันเลยนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มที่ เอ็น ยู ก่อนนะครับ เอ็น ยู เทรนตลาดยังเป็นขาลงนะครับ ในกรอบ time frame day one นะ ยังขาลงอยู่นะครับ เป็น swing down ก็ทำ low high ได้เรื่อยๆ อันนี้เป็นสวิงที่สามแล้วนะครับ ก็ยังเป็นขาลงอยู่นะ คราวนี้ แนวต้านก่อนหน้านี้ที่ให้ไว้ ศูนย์จุดเจ็ด คือเขา test แล้วก็ทำ false break หนึ่งครั้ง divergence นะครับ แล้วก็โดนทุบลงมาละ ถ้าเพื่อนๆที่เข้า sell ตั้งแต่โซนนี้นะครับ อยากให้ manage กำไรด้วยนะครับ ถ้าถ้าตามเทคนิค swing trade ที่ผมใช้เนี่ย ผมจะปิดกำไรเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ ห้าสิบจุดศูนย์ ของ Fibo ขาขึ้นตัวนี้นะครับ นี่นะ อย่างตัวเนี้ยเขา ทะลุถึง ห้าสิบจุดศูนย์ เรียบร้อยแล้ว นั่นหมายความว่าการเข้า swing trade ที่แนวต้านข้างบนเนี่ย ก็คือปิดกำไรได้แล้วนะครับ อาจจะ ถ้าสมมุติว่าเราคาดหวังว่าตลาดจะลงต่อก็แค่ปิด บางส่วนหรือ retailing stop loss กันกำไรเอาไว้นะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าสิ่งที่จะอธิบายต่อไปนี้ก็คือ มันมีโอกาสที่จะย่อตัวกลับขึ้นไปนะครับ โอเคนะ เดี๋ยวแนวรับแนวต้านเนี่ย นั้นตัวแนวต้าน ศูนย์จุดเจ็ด ก็เอาออกไปก่อนนะครับ เพราะว่ามันใช้งานไปแล้วนะ ก็จะเหลือแนวต้านข้างบนถัดถัดจาก ศูนย์จุดเจ็ด ก็จะเป็น ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่งสี่ นะครับ ถ้าเลยนี้ไปก็คือ high เดิมแถวๆนี้นะ โอเคนะครับ อันนี้คือแนวต้านส่วนแนวรับ ผมลากสวิง ขาขึ้น Fibo ตรง minor swing ตัวนี้นะครับ ก็ถึงโซนประมาณเส้น trend line สีชมพูที่ลากเอาไว้ ก็จะได้แนวรับแนวแรก หกสิบเอ็ดจุดแปด ตัวนี้นะครับ ประมาณ ศูนย์จุดหกเจ็ดสองสอง แล้วก็ เจ็ดสิบแปดจุดหก ศูนย์จุดหกหกสามเจ็ด นะครับ ถ้าต่ำกว่านี้มันก็จะซอยเล็กนิดนึงก็คือเป็น แปดสิบแปดจุดหก ประมาณ ศูนย์จุดหกห้าแปด แล้วก็โลเดิมนะครับ คราวนี้สิ่งที่อยากให้ระมัดระวังในอาทิตย์หน้าก็คือ ระวังการย่อตัวระวังการย่อตัวขึ้นนะครับ เพราะว่าตอนนี้ Stochastic Day วัน มัน oversold แล้ว แล้วก็มันถึงโซนแนวรับที่สำคัญนะครับ ก็คือโซนเนี้ย มีสอง สองจุดต่ำสุดนะครับสอง low แล้วก็มีหนึ่ง high ตรงนี้นะครับนั้นโซน หกสิบเอ็ดจุดแปด จะเป็นแนวรับที่แข็งแรงกว่า ห้าสิบจุดศูนย์ นะครับ เก้าสิบจุดหกเจ็ดสองสอง ก็อาจจะมีการ ย่อตัวขึ้นหรือปรับฐานเป็น sideway นิดหน่อยนะครับ เพื่อชะลอกำลัง ก็ พอมาถึงแนวรับตัวนี้เราต้องดูว่าเวลาที่เขาชะลอกำลังเนี่ยเขาดีดแบบไหนนะครับ ต้องลงไปดูที่ time frame สี่ ชั่วโมงนะ อันนี้อธิบายที่ time frame day วันก่อนนะครับ คือถ้าเขาแค่ปรับฐานแล้วก็ sideway ไม่ไปไหนหรือขึ้นนิดหน่อยเนี่ย แปลว่าเขายังไม่พร้อมที่จะขึ้นนะครับ ก็ มีสิทธิ์โดนตบลงมาใหม่ ถ้าสมมุติว่า sideway นานจนกระทั่ง ตัว stochastic ตัวนี้ครับ กลับขึ้นไป overbought อีกรอบหนึ่งใน time frame เอช โฟร์ หรือ time frame day นะครับ ก็แปลว่าเขายังไม่พร้อมที่จะขึ้น ก็แค่อาจจะขึ้นไปทำ lower high อีกรอบหนึ่งแล้วก็โดนทุบลงมาใหม่ ดังนั้นแนวรับตัวนี้เป็นแนวรับที่น่าสนใจนะครับ ที่จะมีการย่อตัว แต่บางครั้งเนี่ยตัวสวิงมันจะไม่เกิดที่ หกสิบเอ็ดจุดแปด อันนี้ขึ้นอยู่กับสภาวะตลาดด้วยนะครับ ถ้าเราเข้า ถ้าเราลองสวนเปิด buy ตรงนี้เนี่ย ก็อยากให้ระมัดระวัง เดี๋ยวจะไปดูที่ time frame เล็กลงนิดนึงว่ามันน่าจะเปิด buy ตรงนี้ได้ไหมนะครับ เราไปดู เอช โฟร์ นะ ถ้าดูสภาวะตลาด เอช โฟร์ ตอนนี้มันมี divergence เล็กๆ เกิดขึ้น ตรงสวิงนี้ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ แต่มันยังเป็น divergence ที่ไม่ค่อยสวยนะครับ บางทีมันอาจจะมีโอกาสล้าง divergence นี้ก็ได้ เพราะว่าเทรนขาลงมันยังไม่ค่อยชะลอกำลังเท่าไหร่ใน time frame สี่ ชั่วโมงนะครับ ก็เลยมองว่า โซนแรกที่เขาน่าจะมีการชะลอกำลังก็น่าจะอยู่โซนประมาณแถวนี้นะครับ ศูนย์จุดหกเจ็ดสองสอง ชนแล้วก็น่าจะ ย่อขึ้นไปได้ ส่วน price action ที่เกิดขึ้นจะแรงแค่ไหนเนี่ยเราเราต้องติดตามสภาวะตลาดกันดูอีกที ว่ามันจะเป็นยังไงนะ โอเค อันนี้มีแนวรับให้ สอง แนวนะครับ ศูนย์จุดหกเจ็ดสองสอง กับ ศูนย์จุดหกหกสามเจ็ด นะครับ คราวนี้มุมมองส่วนตัวมองยังไง ผมยังมอง เอ็น ยู เป็นขาลงนะครับ เพียงแต่ว่าโซนนี้เนี่ยอาจจะมีการ rebound ย่อตัวกลับขึ้นไป นิดนึงนะครับ แล้วก็ น่าจะเป็นแค่การปรับฐานแล้วก็ลงต่อนะครับ เพียงแต่ว่าจุดที่เขาจะไปทำ lower high เนี่ยมันจะอยู่โซนไหนเท่านั้นเอง ก็ อยากให้ดู indicator ประกอบกันไปนะครับ สมมุติว่ามันชนแนวรับตัวนี้แล้วมัน ย่อตัวจริงแล้วก็ย่อแบบอืดๆจน stochastic ใน time frame เอช โฟร์ หรือ day วัน นะครับ มันขึ้นไปอยู่ overbought เนี่ยก็แปลว่ามันยังไม่พร้อมที่จะทะลุตัวนี้ไปได้ ก็อาจจะมีโอกาส ตกลงมาอีกรอบหนึ่งเป็นขาลงนะครับ คราวนี้ถ้าเพื่อนๆเปิด sell zone ข้างบนไปแล้วนะครับ ตามเทคนิค Swing Trade ที่วิเคราะห์เอาไว้เนี่ย ก็อยากให้ Retailing Stop Loss ด้วยการกำไรเอาไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย Day วันมัน Oversold อย่างที่ หนึ่ง นะครับ อย่างที่ สอง Time Frame เอช โฟร์ Divergence มีโอกาสที่จะได้เห็นในสัปดาห์หน้า ก็คืออาจจะชนแล้วก็ย่ออย่างนี้นะครับ แล้วก็ลงมาอีกรอบหนึ่งตัวนี้จะได้ Divergence ละ รอบที่ หนึ่ง ดังนั้น ขา sell นะครับก็คือ Retailing Stop Loss แล้วก็ ระวังการย่อตัวจากสภาวะตลาดที่มันเป็น Oversold ทั้ง Time Frame สี่ ชั่วโมง แล้วก็ Time Frame Day วันนะครับ คราวนี้มาดู EURNZD นะครับ Time Frame ใหญ่ Time Frame Week นะครับ ยังคงสภาวะเป็นขาลง แล้วก็ล่าสุดที่ลงมาตรงนี้ค่อนข้างจะชันเนี่ยก็ยังเป็นขาลงอยู่นะ โซนนี้เป็นโซนวัดใจ sideway ปรับฐานอยู่นะครับ ว่าจะลงต่อหรือจะขึ้น โอเค อันนี้คือ time frame week คราวนี้ตรงโซนนี้ทำไมมันถึงมี แนวรับที่ดูแข็งแรงนะครับ โซนนี้ที่เราคุยกันไว้เนี่ยมันเป็น Fibo เจ็ดสิบแปดจุดหก นะครับ ประมาณ หนึ่งจุดห้าหกเจ็ดสาม ตัวนี้นะ แนวรับที่ให้ไว้หลายสัปดาห์ละ ก็มีโอกาสที่จะย้อนตัวกลับขึ้นไปนะครับ จากสภาวะอะไรหนึ่ง time frame week มันอยู่ในสภาวะ oversold แล้วนะครับ ก็หมายความว่าถึงเทรนตลาดจะเป็นขาลงก็ยังมีโอกาสที่จะ rebound กลับขึ้นไปก่อนที่จะโดนตบลงมาอีกรอบหนึ่งนะ โอเคนะครับ อันนี้ time frame week ใช้เวลานานหน่อยนะครับ คราวนี้เราไปดู day วัน อันนี้ทบทวน time frame week เฉยๆนะ โอเค day วันตอนนี้ classic divergence ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะ แล้วก็ สอง ครั้งแล้วอ่า classic divergence มันไม่ค่อยสวยใน time frame day วัน แต่ว่ามันก็เป็น divergence แล้ว แล้วก็ถ้าเราไปดู time frame เอช โฟร์ เนี่ย มันทำ higher low ครั้งที่ หนึ่ง ไปแล้วในสัปดาห์ที่แล้วนะ ตรงนี้นะครับ โอเคนะ ถ้าเพื่อนๆเข้า buy โซนนี้ไปแล้วเนี่ยก็หน้าที่เราถัดจากนี้ไปคือ manage stop loss กับ retailing stop loss ตามเทรนตลาดที่มีโอกาสที่จะ ย้อนตัวกลับเป็นขาขึ้นแบบนี้นะครับ ทีนี้อยาก ถ้าเข้า buy ไปแล้วสิ่งที่อยากให้ระมัดระวังคือ เรามาดู day วันนะครับ ตอนนี้ time frame day วันมัน Stochastic กำลังป้วนเปี้ยนไต่ขึ้น ใกล้จะถึง overbought ในสัปดาห์หน้ามีโอกาสที่จะถึงนะครับ แล้วก็ ตัว เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยก็จะเกลี่ยเข้าใกล้เส้น reference ศูนย์ศูนย์ละ ดังนั้นเราต้องลุ้นว่าการ rebound กลับขึ้นไปรอบนี้เนี่ยของเขาเนี่ยจะโดนตบโซนไหน ซึ่งโดยส่วนตัวมองไว้ แนวต้านที่สำคัญเนี่ยผมให้แนวนี้เป็นแนวแรกนะครับ หนึ่งจุดหกสองหกเจ็ด แนวที่หนึ่งนะ ถ้าเขาสามารถที่จะปิดเหนือนี้ได้เนี่ยเขาถึงจะสามารถขึ้นต่อได้นะครับ แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นโอกาสย่อตัวจะมีสูงมากอยู่สองโซนก็คือ หนึ่งจุดหกหนึ่งสี่แปด กับ หนึ่งจุดหกสองหกเก้า เพราะว่า สอง สองโซนนี้ตัว Stochastic น่าจะเริ่มขึ้นมาโซน overbought แล้ว มันก็จะเป็นการ คลายกำลังย่อตัว ซึ่งอาจจะมี ความเป็นไปได้ว่าแค่ย่อตัวแล้วก็ ดีดขึ้นต่อนะครับ เดี๋ยวเราไปดู price action ที่มันเกิดโซนนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้สิ่งที่อยากให้ระมัดระวังก็คือ เทรนตลาดตัวนี้โมเมนตัมมันเป็นขาลงค่อนข้างจะแรง แล้วก็ time frame week ก็ยังเป็นขาลงอยู่นะครับ ก็มองว่า จากการที่เขาสามารถที่จะเบรกแนวนี้ลงมาได้เนี่ย ก็น่าจะเป็นแค่การ rebound กลับขึ้นไป แล้วก็ โดนตบลงมาอีกรอบหนึ่ง โดยส่วนตัวมอง EURNZD ยังเป็นขาลงอยู่นะครับ เพียงแต่ว่ารอบนี้กำลังจะ rebound กลับขึ้นไปเท่านั้นเอง คราวนี้สำหรับเพื่อนๆที่เข้า buy ไปแล้วก็ นอกจากดูตัว Stochastic Time Frame Day วัน จะป้วนเปี้ยนถึงโซน Overbought แล้วเพื่อที่จะดูเรื่องของกำไร ก็อยากให้ไปดู Time Frame เอช โฟร์ ด้วยนะครับว่า Classic Divergence เขาเริ่มมาหรือยังนะครับ ถ้าเขาสวิงขึ้น แล้วตัว Classic Divergence มันเริ่มมองเห็นเนี่ย แปลว่าโอกาสที่จะโดนตบลงมามันใกล้จะมาถึงแล้วนะครับมันก็ขอให้ บริหารเรื่องของกำไรขาดทุนของตัวเองให้ดีเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับ EURNZD แล้วก็ถ้าเพื่อนๆที่รอจะเปิด sell นะครับ เหมือนเหมือนขา buy เลยนะครับเพียงแต่มันกลับข้างกันขา buy ต้อง manage กำไร ขา sell ก็รอดู Divergence ถ้า Classic Divergence Time Frame เอช โฟร์ เริ่มมาแล้วก็ ใน Time Frame Day วันมันเริ่มขึ้นถึงโซน Overbought เนี่ยก็แปลว่าสัญญาณที่จะเปิด sell มันเริ่มจะใกล้มาถึงแล้ว ไม่ว่าจะเป็นตามแนว แนวต้านที่ให้ไว้แนวใดแนวหนึ่ง ถ้ามันเข้าเงื่อนไขพวกนี้ ก็เป็นตำแหน่งที่ เหมาะสมที่จะเปิด sell ได้ตามเทรนตลาดที่เป็นขาลงตัวนี้นะครับ คราวนี้มาดู GBPNZD นะครับ ทบทวนก่อนนะ GBPNZD เรามอง โซนเข้า buy ตาม trend line สีชมพูโซนนี้นะครับ ซึ่งถ้าเพื่อนๆที่เข้าโซนนี้ไปแล้วก็ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ก็ตลาดเป็นไปตามที่เราคาด ตอนนี้ตลาดกำลังวิ่งขึ้นในกรอบ time frame week นะครับ สัปดาห์ล่าสุดก็คือเป็นแท่งเทียนสีเขียวยาว ก็หมายความว่าโมเมนตัมขาขึ้น เริ่มจะมานะครับ ทีนี้แต่อย่าเพิ่งชะล่าใจนะ ถ้าเข้าถ้าเข้าโซนนี้ไปแล้วแล้วก็มีกำไรแล้วเนี่ยก็อยากให้ manage เรื่องของกำไรด้วยนะครับ เพราะว่า มันยังมีโอกาสที่จะย่อตัวลงมาได้อีกนะครับ GBPNZD นะ เพราะว่าตัว Divergence Time Frame Day วันมันยังไม่เห็นเลยนะครับ เพียงแต่ว่าการขึ้นอาจจะขึ้นไปลึกหน่อยเท่านั้นเอง ก็อยากให้ manage กำไรสำหรับขา buy นะครับ คราวนี้แนวรับแนวต้านดูตรงไหน แนวรับ ก็ก็คง หนึ่งจุดแปดหกห้าศูนย์ มัน มันใช้งานไปแล้วนะ ถือว่าใช้งานไปแล้วนะครับ เพราะมันอยู่ในโซนเส้น trend line สีชมพูกับ แนวรับที่สำคัญที่ให้ไว้ตัวนี้ด้วยนะครับ ก็เอาแนวรับเล็กๆไปสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเข้าตลาด ตามเทรนที่กำลังจะปรับเป็นขาขึ้น นะครับ ก็ เราวิธีหาแนวรับข้างล่างเล็กๆ เราก็กางตัวนี้ได้เลยครับ minor swing ตัวนี้ขาขึ้นนะครับ รอบที่แล้วเขาย่อลงมาถึง เจ็ดสิบแปดจุดหก แล้วก็ดีดขึ้นไปใหม่นะครับ ถ้าเพื่อนๆจะตามเนี่ย จริงๆผมอาจจะแนะนำช้าไปเนาะ จริงๆมัน test ยี่สิบสามจุดหก แล้วก็ดีดขึ้นไปใหม่แล้วนะ ก็ตกรถ แต่ ไม่อยากให้ให้ตามขา buy ในทันทีแล้วนะ ยกเว้นเขาจะสามารถ break out ตัวนี้ครับ break out high ตัวนี้นะ ใน time frame day one นะครับ ถ้าเขาปิด เหนือตัวนี้ได้ก็แปลว่า เป็นแท่งเทียนเขียวๆพาดผ่านตัวนี้นะ ก็คือเขาจะขึ้นต่อนะครับ อันนี้สบายใจได้เลยก็ใช้ buy stop order หรือใช้ breakout strategy แทนนะครับ แต่ถ้าเขาใจดีอีกกรณีหนึ่งถ้าจะเข้า buy ก็ถ้าสมมุติตลาดเป็นใจแล้วมีการ ย่อตัวลงมารับเนี่ยก็อยากให้มารอ ประมาณ สามสิบแปดจุดสอง หรือ ห้าสิบจุดศูนย์ อีกทีหนึ่งนะครับ ประมาณ หนึ่งจุดเก้าศูนย์เก้า กับ หนึ่งจุดเก้าศูนย์หนึ่ง นะครับ ถ้าจะเข้า buy ก็ น่าจะรอโซนนี้นะครับ คราวนี้ โดยปกติถ้าเรากาง minor swing ตัวนี้ Fibo ตัวนี้เราจะกางตัวนี้เพิ่มเติมอีกนิดหนึ่ง ตัวนี้นะครับ เพื่อหาแนวที่น่าสนใจเท่านั้นเองนะว่ามันน่าจะอยู่ตรงไหน ขยาย นิดหนึ่งจะได้เห็นชัด ถ้าดู minor swing สอง swing เนี้ยมันจะมีโซนที่น่าสนใจอยู่โซนนี้นะครับ หนึ่งจุดเก้าศูนย์เก้า Fibo ห้าสิบจุดศูนย์ ของ minor swing ขาขึ้นล่าสุดตัวนี้แล้วก็ไปซ้อนทับกับ สามสิบแปดจุดสอง ของ minor swing ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะ ตั้งแต่ ห้าสิบจุดศูนย์ หกสิบเอ็ดจุดแปด กับ เจ็ดสิบแปดจุดหกสาม แนวรับตัวนี้ใช้ได้หมดนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าตลาดเขาจะปราณีย่อลงมาหาเราไหมเท่านั้นเองนะ ก็โดยโดยข้อเสนอแนะสำหรับการเทรดคู่นี้ถ้าเพื่อนๆจะเข้า buy เนี่ยก็คือ หนึ่ง ใช้ breakout strategy ครับ ให้เขาผ่าแนวนี้ไปให้ได้ก่อน ซึ่ง ไม่ใช่ผ่าแล้วตามเลยนะ ต้องดู time frame สี่ชั่วโมง ถ้าเขาปิดแล้วเป็นแท่งสีเขียวอย่างเงี้ยนะครับ หรือถ้าเป็น time frame day one ได้ยิ่งดีมากเลยนะครับ ก็ค่อยย่อแล้วค่อยไปอย่างนี้นะ โอเคนะครับ เพราะผมกลัวจะเป็น false break นั้นไม่อยากให้เราติด false break ตรงนี้เพราะมันเป็นแนวต้านพอดีนะครับ แต่ถ้าเข้าใจดีย่อลงมารับเนี่ยก็ รอรับข้างล่างนะครับส่วนนี้สามแนวที่ให้ไว้เมื่อตะกี้นะครับ ส่วนขา sell น่าจะ sell หรือยังคำตอบคือตอนนี้ยังไม่สวย เพราะว่าสภาวะตลาดมันยังเป็น convergence อยู่นะครับ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆที่เข้า buy โซนข้างล่างไปแล้วเนี่ย ก็ยังถือกำไรต่อได้นะครับ manage กำไรแล้วก็อาจจะแบ่ง cut กำไรบางส่วนหรือ retailing stop loss ก็ตามเทคนิคของเพื่อนๆที่ใช้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราเริ่มเห็นตัว Classic Divergence Time Frame H O แปลว่าตลาดมันเริ่มจะหมดแรงในช่วงแรกก่อนที่จะมีการย่อตัวลึกๆนะครับ ก็อยากให้ manage เรื่องของกำไรตัวเอง ทีนี้ถ้าตามเทคนิคที่ใช้ swing trade แบบนี้นะครับ เราเข้าโซนนี้นะ เราเปิด buy ตรงนี้ เปิด buy ตั้งแต่เทรนตลาดยังไม่เกิด มันแปลว่าเราเป็น swing trade นะครับ ดังนั้นเป้าหมายกำไรของ swing trade มันจะมีอยู่สอง สอง point ก็คือ สามสิบแปดจุดสอง กับ ห้าสิบจุดศูนย์ นะครับ ถ้าเป็นเทคนิคที่ผมใช้นะครับ ตัวนี้นะ สามสิบแปดจุดสอง ใกล้ถึงแล้วนะครับ ตัวนี้เราจะแบ่งปิดกำไรไปส่วนหนึ่ง แล้วก็เหลือส่วนหนึ่งถือต่อ แล้วก็อาจจะปิดทั้งหมดเลยที่ ห้าสิบจุดศูนย์ แต่ถ้าดูเทรนตลาดแล้วมันยังเป็นแท่งเขียวต่อเนื่องได้ก็ใช้วิธี retailing stop loss เอา ก็มีโอกาสที่จะขึ้นต่อได้ ดังนั้นก็อันนี้คือเทคนิค ถ้าเราจะไม่ได้ถือกำไรยาวจนมองว่ามันน่าจะขึ้นมาถึง high เดิมตัวนี้นะครับ เราจะปิดกำไรไปก่อน หรืออย่างน้อยที่สุดก็ปิดสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือก็ปล่อยให้ตลาดเขาตัดสินเอาเองว่าเขาจะย่อลงมากิน stop loss เรา หรือเขาจะใจดีขึ้นต่อให้เราเก็บกำไรต่อนะครับ โอเคนะมีจุดจุดหนึ่งที่อยากให้ระมัดระวังเหมือนกับ EURNZD เหมือนกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้ตัว Stochastic มันขึ้น overbought แล้วนะครับ แล้วก็ เอ็ม เอ ซี ดี ก็เกลี่ยเข้าใกล้เส้น reference ศูนย์ศูนย์ แล้ว ดังนั้นมันมีความเป็นไปได้ที่มันจะโดนโดนทุบแบบย่อตัวลงมาได้ไกลสักนิดหนึ่ง ถ้าตลาดไม่เป็นใจมันอาจจะลงมาถึง low เดิม ดังนั้นก็ถ้าเราเห็นตัว Stochastic เป็น overbought ก็ขอให้แบ่งปิดกำไรจะได้ไม่เสียทีนะครับ อุตส่าห์เข้า swing trade ตรงข้างล่างไปแล้วนะครับ คราวนี้เมื่อกี้ลืมอัปเดตแนวต้านให้นะครับ แนวต้านใช้ minor swing ตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะ โอเคนะแนวต้านแรกคือ สามสิบแปดจุดสอง นะครับ ซึ่งใกล้จะถึงแล้วนะ ประมาณ ศูนย์ หนึ่งจุดเก้าสี่ศูนย์เจ็ด ประมาณนี้นะครับ แล้วก็แนวที่สองเป็น Fibo ห้าสิบจุดศูนย์ ประมาณ หนึ่งจุดเก้าหกสอง คราวนี้ หนึ่งจุดเก้าหกสอง เอ่อ ถ้าลากเส้น horizontal line มันก็จะประมาณนี้ ก็ถือว่าเป็นแนวต้านที่แข็งแรงพอสมควรนะครับ เอ่อ มี swing low swing high แล้วก็ลากผ่านไส้แท่งเทียนจำนวนเยอะ ดังนั้น เอ่อ สามสิบแปดจุดสอง อาจจะแข็งแรงแต่สู้ ห้าสิบจุดศูนย์ ไม่ได้นะครับ ตัวนี้นะ ห้าสิบจุดศูนย์ แล้วก็ถัดไปจะเป็น หกสิบเอ็ดจุดแปด ประมาณ หนึ่งจุดเก้าแปดสาม แล้วก็ เจ็ดสิบแปดจุดหก น่าจะเอาไว้แค่นี้นะ เจ็ดสิบแปดจุดหก จริงๆยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับ ประมาณ สองจุดศูนย์หนึ่ง นะครับ อันแนวต้านก็จะประมาณนี้ ก็แนวรับแนวต้านเนี่ยมันเป็นแนวที่เราเอาไว้ตัดสินใจในการที่จะเข้าออเดอร์หรือปิดกำไร เช่น ถ้าเราเข้า buy เราก็พิจารณาที่จะปิดกำไรโซนพวกนี้นะครับ ตาม indicator ที่มันเริ่มส่อแววว่ามันเริ่มจะจะชะลอกำลังหรือยัง หรือใช้ในการ เข้าออเดอร์ก็ได้นะครับ คราวนี้มาดูคู่สุดท้ายสำหรับคืนนี้นะครับ จี บี พี JPY นะครับ จี บี พี JPY เทรนตลาดใน Time Frame Week เป็นขาขึ้น ขาขึ้นนะครับ ยังไม่เสียทรงนะ เดี๋ยวเรา ลบตัวนี้ก่อน สัปดาห์ที่แล้ว สองสัปดาห์ที่แล้วเราให้แนวต้านที่ หนึ่งหกสามจุดเก้าสอง เขา test ใช้งานแล้วก็ย่อ ย่อลงไปแล้วนะครับ ดังนั้นถ้าเพื่อนๆที่เข้าตรงนี้ก็คงปิดกำไรไปแล้วแหละเนาะ เข้า sell ปิดกำไรไปแล้วนะครับ เพราะว่าชัดเจนว่าเทรนตลาดมันเป็นขาขึ้น การย่อตัวลงมันก็เป็นการย่อตัวเพื่อที่จะไปต่อเท่านั้นเอง แต่ว่าอยากให้ดูตัวนี้ที่ผมเริ่มต้นด้วย time frame week เพราะว่า โซน หนึ่งหกสามจุดเก้าสอง สองสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมันเป็น Fibo ห้าสิบจุดศูนย์ นะครับ ที่เขาทะลุ มาแล้วก็ปิดเหนือไปได้ขึ้นต่อ ดังนั้นแนวต้านถัดไปที่น่าสนใจก็คือตัวนี้ครับ หกสิบเอ็ดจุดแปด ประมาณ หนึ่งหกเจ็ดจุดเก้าห้า นะครับ ซึ่ง มีโอกาสที่จะถึงในสัปดาห์หน้าเนาะ แล้วก็ จาก หนึ่งหกเจ็ดจุดเก้าห้า ผมให้ตัวนี้ก่อนประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามจุดเก้าแปด อันนี้ประมาณก่อนนะครับ เพราะว่ามันยังไม่ชัดเจนเนื่องจากว่า หนึ่งเจ็ดสามจุดเก้าแปด มันจะเป็นแนวต้านที่น่าสนใจก็แต่เมื่อเราเห็นการย่อตัวจากการที่ชน หกสิบเอ็ดจุดแปด ก่อน เราจึงจะจะประมาณได้ว่า แนวต้านถัดจากนี้มันมีแนวต้านไหนที่น่าสนใจ ก่อนที่มันจะวิ่งไปถึง เจ็ดสิบแปดจุดหก นะครับ ซึ่งผมมองว่ามันน่าจะยังไม่ถึง น่าจะมีการย่อตัวลงไปก่อนนะครับ ถึงแม้ว่าเทรนตลาดมันจะยังเป็นขาขึ้นอยู่นะ คราวนี้ในระยะยาวผมมองตัว จี บี พี JPY ยังไงก็ยังมอง ว่ายังมีโอกาสขึ้นต่อได้อีก นิดนึง มองว่านิดนึงนะครับ ก่อนที่จะโดนตบลงมา โอเค คราวนี้ แนวต้านไปแล้ว เอาแนวรับ แนวรับเนี่ย เอาแนวรับเล็กๆไปก่อน เพราะว่า เทรนตลาดเป็นขาขึ้น ดังนั้นถ้ามันย่อตัวลงมาเนี่ย มันจะโดนเตะขึ้นไปใหม่ ก็เลยให้แนวรับประมาณตรงนี้ แถวนี้นะครับ แนวแรก สามสิบแปดจุดสอง ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดเก้า จริงๆมันจะ ค่อนข้างใกล้เคียงกับแนว Fibo ห้าสิบจุดศูนย์ ในใน Swing Time Frame Week นะครับ มันก็จะเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดสาม ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดเก้า ประมาณแถวนี้นะครับ อันนี้คือโซนแนวรับแนวแรกนะ ถัดลงมาก็จะเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบหกจุดเจ็ด ผมเอาไว้ตัวนี้ก่อน ประมาณนี้นะครับ ซึ่งมองว่า น่าจะไม่ถึงในสัปดาห์หน้าน่าจะเป็นการย่อนิดนึงแล้วก็น่าจะขึ้นได้อีกนะครับ เทรนตลาดน่าจะขึ้นได้อีกนะ โอเค คราวนี้แนวรับก็เลยเดี๋ยวออกจะได้ไม่ตาลายนะครับ เอาตามที่ผมพูดก็แล้วกันเนาะ ถ้าจำไม่ได้ก็ย้อนกลับไปฟังนะครับ เพราะว่าลบตัวเลขออกไปแล้ว คราวนี้มาดูสภาวะตลาดตาม indicator นะครับ ตอนนี้ตัว เอ็ม เอ ซี ดี แล้วก็ Stochastic ใน Time Frame Day วัน มัน Overbought นานละ ตลาดก็ยังปั่นขึ้นไปอยู่นะครับ มีการย่อตัวลงมานิดนึง ย่อตัวลงมาชนแนวรับก็ไปต่อนะครับ ดังนั้นสภาวะตลาด Time Frame Day วันยังเป็น Convergence อยู่นะครับ ดังนั้นถ้ามันมีการย่อตัวมันก็ขึ้นเป็นทำ New High ได้อีกนะ โอเคนะครับ อันนี้คือ Time Frame Day วันนะครับ แต่ไม่ได้ให้เข้า buy ตรงนี้นะครับ ให้เข้าย่อลงมาก่อน จริงๆ มันย่อลงมาถึงแล้วเนี่ย ก็ถ้าไม่ได้เข้าตรงนี้ก็เดี๋ยวรอเขาย่อตัวอีกรอบนึงแล้วค่อยเข้านะครับ อย่าเพิ่งไปเข้า buy ตรงนี้นะ เพราะว่าสภาวะตลาดที่เป็น overbought มันมีโอกาสที่จะย่อตัวลงมาอีก โอเค คราวนี้ไปดูสี่ชั่วโมงนะครับ Time Frame Day วันเป็น overbought สภาวะตลาดเป็น convergence โอเคนะ คราวนี้มาดู สี่ ชั่วโมงเห็นอะไร สี่ ชั่วโมง divergence แบบแยกลูกมาแล้ว นั่นหมายความว่าถ้าเขาไต่ขึ้นไปทำ new high ตรงนี้ได้เนี่ย มันจะโดนตบลงมาค่อนข้างจะหนักคล้ายๆกับอย่างนี้นะครับ ระวังนะ ดังนั้นเราจะมาหาแนวต้านข้างบนว่าแนวที่มันน่าจะโดนตบน่าจะอยู่ประมาณตรงไหน ก็อันนี้ใช้เทคนิคของตัวเองนะครับ อาจจะไม่ถูกก็ได้นะ เพื่อนๆเอาไปใช้ประกอบของเพื่อนๆเองนะครับส่วนตัวผมมองแนวต้านที่น่าสนใจอยู่ที่ Fibo หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด ของ Minor Swing ตัวนี้ครับ ซึ่งมันก็จะไป Confluence กันกับ Fibo หกสิบเอ็ดจุดแปด ใน Major Swing ขาลง Time Frame Week นะครับ ก็จะประมาณ หนึ่งหกเจ็ดจุดเก้าสี่ กับ หนึ่งหกแปดจุดศูนย์หนึ่ง โซนนี้แหละ เป็นโซนที่น่าสนใจ ถ้าจะใช้เทคนิค Swing Trade ก็รอตบตรงนี้ได้เลยครับ เพียงแต่ว่าถ้าเขาถ้าเราเข้าตรงนี้โซนนี้แล้วเนี่ย ดูการย่อตัวของเขานะครับ จากสภาวะตลาดที่เป็น Divergence แบบแยกลูก Time Frame เอช โฟร์ ก็น่าจะมีโอกาสที่จะย่อตัวลงไปได้ลึกๆ เดี๋ยวเรามาดู price action ที่เกิดขึ้นตอนที่ชนแนวต้านตัวนี้ก่อน แต่ว่าก่อนที่จะถึงตัว หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด เนี่ย มันยังมีแนวต้านเล็กๆอยู่ ที่นี่นะ ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ ประมาณ หนึ่งหกหกจุดหนึ่งห้า แต่ผมโดยส่วนตัวผมมองว่า หนึ่งหกหกจุดหนึ่งห้า มันไม่ค่อยน่าสนใจเท่ากับ หนึ่งหกแปดจุดศูนย์ นะครับงั้นถ้าเพื่อนๆที่รอเปิด sell ก็เล็งโซนนี้เอาไว้นะครับ ส่วนเพื่อนๆที่เปิด buy มาแล้ว เนื่องจาก divergence มันเริ่มมาแล้วก็อยากให้พิจารณาปิดกำไรไปก่อนนะครับ แล้วก็รอให้เขาย่อตัวลงมาลึกๆอีกนิดนึงแล้วค่อยมาหาจุดเข้าใหม่ ซึ่งเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีว่ามันจะย่อตัวลงแบบไหน ถ้าชนที่แนวต้าน หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด โอเคนะครับ อันนี้คือ จี บี พี N อ่า จี บี พี JPY คราวนี้ถ้าเพื่อนๆเทรด จี บี พี JPY แล้วแนะนำไม่ให้เทรด ยู เอส ดี JPY นะครับ หรือถ้าเทรดก็ควรจะเทรดแค่ สอง คู่ อย่าไปเทรด เอ ยู ดี JPY เพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เรา manage เรื่องของความเสี่ยงได้ยาก หนึ่ง คู่สกุลเงินควรจะเทรดไม่เกินสอง สองออเดอร์ เช่น ถ้าถ้าเทรด JPY ก็อาจจะเป็น USD JPY GBP JPY พอแล้วนะครับ อย่าไปเบิ้ล AUD JPY อีกรอบหนึ่งนะ หรือถ้าเทรด USD JPY USD GBP ก็ควรจะพอ USD เท่านี้นะ อย่าไปเทรด NZDUSD เพิ่มอีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้อาจจะทำให้เราบริหารความเสี่ยงได้ลำบากครับสรุปว่า จี บี พี JPY กับ USD JPY ทุกคู่สกุลเงินที่เทรดคู่กับ JPY เรารอตบ sell เท่านั้นเราจะไม่เปิด buy แล้วนะครับ จากสภาวะตัวไหน หนึ่ง Time Frame Week Overbought แล้วก็ Time Frame Week ได้ Divergence ด้วยนะครับ อันนี้นะ จี บี พี JPY นะครับ สอง Time Frame Day หนึ่ง ก็ Overbought นะครับ สาม Time Frame สี่ ชั่วโมง ก็ Overbought แล้วก็บวกกับ Classic Divergence ดังนั้นเราจะไม่เข้า buy แล้วนะครับ เรารอตบ sell อย่างเดียวนะ โอเค คราวนี้ก็ทั้งหมด สี่ คู่คืนนี้ก็จบประมาณเท่านี้ ถ้าเพื่อนๆสงสัยก็ทิ้งคำถามไว้ใต้คลิปได้นะครับ แล้วก็ถ้าถ้าเพื่อนๆเทรดคู่ไหนอยู่แล้วก็อยากให้ทำเพิ่มก็ใส่คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะครับ เดี๋ยวก็จะมาทำให้สำหรับคืนนี้ก็ใช้เวลาพอสมควรนะครับ เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้า ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามแล้วก็สวัสดีครับ